สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ วันนี้ก็เลาะคือเก่าแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ ก็บ่ไปไกลหรอกครับอยู่ในบริเวณเก่านี่แหละครับอ้อมแอมคือเก่าครับนี่ ช่วงนี้หากินน้ำพุครับพี่น้อง ภูตะเภาหรือภูสำเภานี่แหละครับแต่ว่าซื้ออย่างแท้บัว อยู่เทนเส้นถนนบ้าน โนนดินจีมาบ้านหนองขามเด้อพี่น้องเส้นสายป่าสายภูที่เพิ่นเอิ้นนะพี่น้อง ก็มาพ้อนวัตกรรมการเกษตรรูปแบบใหม่พี่น้อง แต่ว่าก็เป็นพืชชนิดเก่าอยู่ แต่ว่าในรูปแบบการปฏิบัติงานในรูปการปลูกเป็นแบบใหม่ครับพี่น้องครับนี่ เจ้าของเรากำลังปลดโลกหญ้างอกๆอยู่ นี่ครับให้เบิ้งพี่น้อง เป็นอ้อยเด้อครับพี่น้อง เกษตรชาวไร่อ้อยคือเก่านี่แหละครับ พี่น้องกับเบิ้งเอามันแปลกจังใด เดี๋ยวค่อยไปสอบถามเราครับ นี่ครับเบิ้ง การปลูกอ้อยเด้อพี่น้อง พี่น้องบางคนก็จะเห็นแล้วเด้ครับว่ามันแปลกมันใหม่จังใด ผู้ใดบ่เคยปลูกอ้อยกับบ่รู้เด้ครับนี่ นี่ครับ การปลูกอ้อยเด้อพี่น้องไปหาเจ้าของแล้วก่อนครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เจ้าของก็ย่างหนีไปเรื่อยเว้ยเนาะ <laughs> นี่ครับเจ้าของเรา เอาสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาแนะนำซื้อเสียงเรียงน้ำครับ
ผมชื่อบัวลาครับมีปัญญาครับ
บัว
บ้านนครทอง ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ตำบลโอโล นี่ครับ อันนี้เฮ็ดหยังก็ครับเนี่ยการปลูกอ้อยในรูปแบบนี้อย่างเพิ่นเอิ้นเนี่ย
ปลูกอ้อย คั้นน้ำมาปลูกแบบไม่อะปลูกเป็นหลุม
ปลูกเป็นหลุม
ขยาย
ปลูกอ้อยแบบเป็นหลุมเนาะ
เพราะว่ามันจะเล่นเติบโตไว้ดีกว่าปลูกอ้อย้โรงงานก็เลยลองเบิ่ง
โอ โอ้แต่ก่อนมันเป็นสิเป็นร่องนี่เนาะแม่นบ่
เป็นร่องปลูก
แต่ว่าอันนี้เป็นหลุมเด้พี่น้องครับนี่ นวัตกรรมรูปแบบใหม่ไปได้แนวคิดมาจากไสครับปลูกอ้อยเป็นหลุมเนี่ย
เบิ่งนี่แหละครับศึกษาใน YouTube นี่นี่ละ
โอ้ศึกษาใน
ว่า
YouTube อีกแล้ว แต่ว่าก็สิเป็นนวัตกรรมของ ของต่างประเทศเด้เนาะแม่นบ่ครับนี่
ครับยุคนี้มันต้องศึกษาในโลก้โซเชียลนี่นี่แหละโทรศัพท์ไปไปเรียนไป
โอ โอ้เจ้านี่เป็นเจ้าแรกๆเลยบ่ที่ปลูก
ครับส่วนแรกคนแรกเลยแล้วในสวนนะ
โอ้ ครับ
ปลูกอ้อยเป็นหลุม
ดีบ่ดีในประเทศไทยบ่ทันมีจัก บ่ทันมีพอสิบดอกเนาะแม่นบ่เจ้าว่า
ครับวันนี้แหละ
แต่ว่าเจ้าร้องก่อนหมู่เลยในเนื้อที่จากไรครับเนี่ย
สองไร่ครับปลูกสองไร่เลย
โอ้อันนี้บ่แม่นร้องเด้ครับปลูกแท้เลยด้วยเนี่ยแม่นบ่
ของแท้แล้วว่า
ในเนื้อที่สองไร่ครับ อ๋อการปลูกเด้ครับเฮ็ดจังได๋เฮ็ดคืออ้อยโรงงานบ่ครับ
ปลูกกลุ่มฟันท่อนละ สามตาใส่หลุม
โอ้ตอนไถเด้ตอนเตรียมดินเฮ็ดได้คือกันบ่
เตรียมดินคือกับอ้อยโรงงานเลยครับไถ
โอ้ไถ
สองเทีย
ไถสองเที่ย
ครับแล้วก็โรตารี่ปั้นให้ต่ออ้อยเก่ามันตาย
โอ้ไถรอบนึงบ่แล้วลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ปั้นอีกรอบนึงเป็นสอง
ครับ
เนี่ย
แล้วก็มาดึงเสียกปักหลักขุด้
โอ ต้องมาวัดระยะอีกระยะห่างจากเมตรคูณจากเมตรครับนี่
วัดเลย สองเมตรคูณสองเมตรครับ
โอ้สองเมตรคูณสองเมตร ไร่นึงได้จากหลุมครับเนี่ยได้นับเบิ่งบ่นี่
ไร่หนึ่งได้สี่ร้อยหลุมครับ
ได้สี่ร้อยหลุม
ครับ
เบิดพันอ้อยไปเท่าใดครับจากมัดครับ
อันน้อยผมซื้อเพิ่นมาตันหนึ่ง
ตันหนึ่งได้สองไร่เลย
ครับได้เสร็จ้ให้ปั่นกัน
โอ เอาหลุมหนึงนี่ใส่จากท่อนครับใส่จากตาเอาบอกไงใส่จากตา
หลุม หลุมหนึ่งผมใส่สามท่อนท่อนละสามตามันเป็นหกตาที
ท่อนละสามตากับเก้าตาว่าสามท่อนนี่
เออเข้าตาเลยเข้าตาผมใส่หลุมไปสามท่อน
เก้าตาเอา เก้าตานี่เกิดซ้ำนี่แม่นบ่
ครับ
เกิดห้าต้นหรือหกต้นเนาะตอนเกิดบ่ทันได้แตกนี่นับบ่วันแตกเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะการอัตราการเกิดมันบ่นะ
ครับครับ
โอ้นี่แหละครับอันนี้ปลูกได้เมื่อใดครับเนี่ย
ปลูกพร้อมกันแล้วครับนะมันเห็นเกิดซ้ำนี้
ว่าปลูกเริ่มปลูกบนแปลงนี้เมื่อใด
อ๋อ ปลูก ผมเริ่มขุดหลุมวันที่สิบสี่เมษาครับนะ
สิบสี่เมษา
ไปปลูกแล้ววันที่สิบเจ็ด เมษา
โอ้เอาเมื่อปลูกแล้วเป็นสิบเจ็ดเมษาเมื่อนี้วันที่ห้ามิถุนาแม่นบ่
ครับห้ามิถุนา
ไล่เบิ่งเอาพี่น้องใกล้ที่พอสองเดือนแล้ว โอ้นอกจากอ้อยเป็นพืชประธานแล้วก็ยังมี พืชเสริมอีกเนาะเพราะเป็นมังอื้อ มังอื้อหรือว่าฟักทองเป็นแตงไทยเนาะ
ปุ๋ยไว้ได้ใส่
โอ้พอได้ใส่ปุ๋ยอยู่
หมักปุ๋ยไว้
การปลูกนี่เฮ็ดไดครับต้องมาขุดหลุมติหรือจังใด
ขุดหลุม
โอ้ต้องขุดหลุมอีก
ขุดหลุมแล้วก็
โอ้ ต้องมาขุดหลุมเด้อพี่น้องครับ
พันอ้อยลงแล้วก็ค่อยหดน้ำอีก
พันอ้อยลงแล้วก็ หดน้ำแล้วก็กบติหรือกบก่อนไปหดน้ำ
กบนะก่อนครับหดน้ำครับ
โอ้เอาหน้ามายางทั้งพี่มันค่อยงามเพียง
เพราะว่าน้ำผมพันนั้นมีพร้อมได้ปลูก
โอ้บ่ทันมีน้ำบาดาลน้ำมูติเนี่ย
มีแล้วมันตันแล้วนี่ผมก็ได้
โอ้แต่ว่าอันนี้เราเป็นอ้อยคั้นน้ำแม่นบ่
นั่นมาดี ครับอ้อย
พันธุ์อีหยังก็ครับนี่
สุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ
สุพรรณบุรีห้าศูนย์พี่น้อง
ผู้ใดสนใจมาเลยครับ
ผู้ใดเตรียมโต สิมาซื้อไปขายน้ำหรือว่าสิมาซื้อน้ำเราก็มาซื้อเอาเด้อครับเอาบอกเบอร์โทรไว้ก่อนครับ
เบอร์โทรศูนย์ เก้าเก้า ศูนย์ห้าหก เจ็ดหนึ่งเก้าแปด
อย่างอีก เอาครับพี่น้องตามเราว่าเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะไปลงในคลิปให้ใหม่ครับ นี่แหละครับการปลูกอ้อย ลองปลูกเบิ้งครับเป็นเกษตรกรเจ้าแรกแห้งมัน อาจจะเป็นในโครงเขตเบิดอำเภอหรือจังหวัดอาจจะเป็นเราเป็นเจ้าแรกเนาะหน้าแม่นบ่
ครับครับ
การปลูกอ้อยเป็นหลุมนี่ครับ ผู้ใดที่เป็นอ้อย อ้อยโรงงานอ้อยนั่นก็ลองประยุกต์ใช้เบิ้งเนาะหน้าแม่นบ่
ครับ
ครับมันได้ผลผลิตดีก็กันเนาะครับ
ลองครับลองเบิ่งมันปลูกอ้อยเข้าโรงงานก็ปลูกมาหลายปีแล้วบ่ทันได้
อ๋อนี่ ครับนี่เราปลูกอ้อยคั้นน้ำครับ
ดีขึ้น ปลูกอ้อยคั้นน้ำลองเบิ่ง
มันสิตกไร่ละเท่าใด ต้นทุนจังใดบวกลบกบนี่เบิ่งดูครับ เอาไปขายแล้วมันค่ามันดีเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็พากันเฮ็ดอ้อยโรงงานมาหลายหลายสิบปีแล้วเนาะน้าเนาะแม่นบ่
หลายหลายสิบปีแล้วบ่ดีขึ้น
ครับบ่ดีจังสองสามปีว่าหันยังตันได้อะไรแม่นบ่
มีแต่ติดหนี้ เออมีแต่ติดหนี้
เออ จักปีที่แล้วเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดถึกไร่ละตันก็มีไร่ละสองตันถือว่าดี ผู้ใดได้ไร่ละสามตันปีว่ากันสุดยอดครับแถวบ้านเพชรนะพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเอาโลดครับเวลาฝนตกแก้ปุ๋ยไปใส่ว่าซั่นเนาะน้าเนาะ
ครับ
ฉีดยาสองรอบใส่ปุ๋ยสองรอบคือเบิ่งมันถึกไร่ละตันสองตัน ว่าจากภาคเลี้ยงกำไรพี่น้องเอ้ย
อันนี้เพิ่นก็รับซื้อผมอยู่แล้วนะว่าปลูกรถเดี๋ยวผมรับซื้อให้ท่านนะ
โอ้มันมีเจ้าของเพิ่นสิมาซื้อกับคืนอีก
แต่ ครับ ครับมีเพิ่นมารับอีกอยู่
โอ้แต่ว่าขันขายให้เป็นพ่อค้ามันก็สิอัตรากำไรก็อาจสิน้อยลงเด้
ครับ
บ่คือคั้นน้ำขายเองเด้แม่นบ่
ครับ
เพราะว่าคันเราเฮ็ดทุกขั้นตอนนี้เราสิได้เต็มๆ
ครูคนที่ซื้อเพิ่นเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนภูเขียวเพิ่นที่ซื้อไปคั้น้ขายเพิ่นจะเปิด
โอ เพิ่นสิซื้อไปคั้นขายเอง
ผมว่าจะ ร่วมกับเพิ่นละว่าจะไป
โอ
ออก้โลโก้โลอย่างให้เพิ่นเป็น
โอ้
ผู้เดินตลาดแต่ผมเป็นผู้ผลิตนั่น
เจ้าเป็นคนผลิตอ้อยให้
ครับครับ
โอ้จังซั่นก็ดีคันเจ้าผลิตเป็นแต่ว่าเจ้าขายบ่เป็นเนาะ
เพราะว่าผม แต่ผมบ่มีเวลาไป
เออ
ขายแม่นดอกมัน
หาลางเที่ยเพิ่นเก่งการตลาดหาลางเที่ยเพิ่นเก่งการเกษตรครับ
ครับ
เก่งคนละทาง
อืม
มันมาอยู่ผู้เดียวกันบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดจังซั่น กำไรก็ค่อยแบ่งกันไปตามสัดส่วนเนาะ
ครับ แต่ส่วนมากพวกหีบ ขายก็บ่มีเวลาปลูก พวกปลูกก็บ่มีเวลาไปหีบขาย
ครับนอกจากปลูกอ้อยแล้วเราต้องเป็นหมอดินหมอปุ๋ยได้พี่น้องเนี่ยอันนี้กองอิหยังก็ครับเนี่ย
ปุ๋ยหมักครับเป็นปุ๋ยหมักใส่กับอ้อยนี่แหละครับ
ของปุ๋ยหมัก โอ้ไว้ที่ใส่ปุ๋ยหมักเอาหยังมาหมักครับเนี่ย
มีขี้งัวแล้วก็แกบแล้วก็กากน้ำตาล
โอ้
แล้วก็พอดอสองครับ
โอ้แสดงว่าเป็นหมอดินผุนวะแสดงว่าไปได้วิชาความรู้มาจากไส
โอ้ยนี่ได้มาแต่โดนแล้วได้ผม
โอ้เป็นหมอดินติ
บ่เป็นนะครับแต่แห่งไปอบรมดูอบรมหลายห้มอง
โอ เป็นเป็นอิหยังก็ได้ไปอบรมเรื่องการเกษตรดีแท้ครับเจ้าแม่
นี่แหละเป็นผู้มักปลูกมักเฮ็ดนี่แหละครับ
โอ้เป็นผู้มักการเกษตร
แต่งที่ เล่นกัน เล่นกันเมียงเป็นอบตแล้วก็เลยไป้ช่วยงานช่วยกัน
โอ เป็นคนดังด้วยสันครับ คนดังในอดีตว่าเป็นท่านอบตด้วยสันนะ
เอ ออบตสมัย
ซุมือบ่เป็นติครับซุมือนี่
คือมือบ่ได้เป็นครับเสาแล้ว
โอ้โอ้เซาแล้วเป็นจังได๋บ่ได้เฮ็ดงานเจ้าของติ
มันบ่ได้เฮ็ดงานเจ้าของเฮ็ดดีก็ด่าบ่เฮ็ดดีก็ด่าเลย
<laughs> โอ้มันเรื่องปกติเนาะเรื่องการเมืองครับ เอาครับนั่นก็ในส่วนหัวโขนของเราอันนี้ในการเกษตรเต็มโตแล้วมันบ่นะ
เสียแล้ว ครับเฮ็ด
นี่ครับนี่เป็นกองปุ๋ยหมักแล้วก็จะมาใส่นี่ละ
ใส่ปุ๋ยอ้อยเฮ็ดอ้อยปลอ้ดสารพิษครับบ่ได้ใส่
โอ เป็นอ้อยปลอดสารพิษ
ครับ
อยู่ทั้งพี่นานค่อยสิเข้าเสียงค่อยสิเข้าดี
เพราะมันเป็นอ้อยคั้นน้ำ
โอ้อ้อยคั้นน้ำปลอดสารพิษเด้อพี่น้องครับนี่ ผู้ใดสนใจก็มาจองแล้วแต่เนิ่นๆนะครับเป็นอ้อยปลอดสารพิษแท้เนาะ แต่ว่าสิใส่ปุ๋ยเคมีพร้อมบ่เนี่ยครับนี่
ว่าผมบ่ใช่นะครับ
โอ้สิใส่เป็นปุ๋ยหมักกองนี่เลย
อ่า ครับแต่ปุ๋ยหมักกองนี้แล้วผมเตรียมหลุมไว้นะเพราะ
โอ้ มันสิหวานบ่ล่ะครับบัดนี้
เอา
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยหวานเด้
ลองเบิ่งแหละครับ
โอ้ลองเบิ่งก่อน
ครับลองเบิ่งกัน
เฮ็ดอ้อยอินทรีย์พี่น้อง คันขายเข้าโรงงานโรงงานสิกล้าซื้อตันละหมื่นบ่พี่น้องเฮ็ดอ้อยอินทรีย์เนี่ยพี่น้อง คือพากันรณรงค์ให้เฮ็ดแต่แบบอินทรีย์แท้แม่นบ่น่ะ
ครับได้ยินแต่เพิ่นว่าได้ไร่ละ ห้าหมื่นไร่ละแสนผมได้ลองเบิ่งนะ
คันมันได้ไร่ละห้าหมื่นเฮ็ดแมงไร่เดียวก็พอแล้ว
ครับ
ทุกปีเดี๋ยวพี่น้องผมก็เฮ็ดอ้อยคือกันเฮ็ดยี่สิบไร่ครับหักลบกบหนีแล้วเหลือปีว่าหันเหลือหมื่นหนึ่งแม่พี่น้อง แต่ว่าก็ใครก็ผู้บ่เหลืออยู่
เบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งใน YouTube ก็เพิ่นได้หลายแท้ตอนนี้ได้ลองเบิ่งกันนะมันได้แท้บ่ครับ
ครับ อ๋อ เอาครับมันนี่คันคันไร่เดียวได้ห้าหมื่นก็เป็นตาเฮ็ดดิตายว่าแล้วแม่นบ่น่าเจ้าว่า
ครับเขาโอ้เป็นตาเฮ็ดก็ให้ก็นาก็หยังอีก
โอ้ ครับ
สบายยาผมก็บ่ได้คิด
เราสิเฮ็ดอ้อยอินทรีย์เด้อพี่น้อง ยาก็บ่ต้องฉีดเด้อเราสิมาเสียเอานี่เราสิปลูกมาอื้อไว้ พี่น้องสังเกตง่ายๆครับคันคันที่เฮ็ดแบบ ฉีดยานี่ปลูกพืชแบบนี้บ่ได้เด้เนาะน่าเนาะ
ครับบ่ได้ละ
มันถึกอายานี่คือว่ามันยุบตาบซาบไปเลยเด้ครับนี่
แน่ตายนี่แหละ บ่ได้
อันนี้เราเปลี่ยนโคโลอยู่ครับนี่ อ้อยเราก็มอสองเดือนมาแล้วเนาะ กำลังสีงามครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรีห้าศูนย์ พันธุ์ที่นิยมแล้วครับกำลังเป็นที่นิยม
จาก หกเดือนนะครับมาเบิ่งมันนี้มันได้ขึ้นส่ำใด
โอ้หกปกติเพิ่นว่าติดตัดปีละสองรอบผลนี้นะแม่นบ่
ครับ
ว่าทยอยตัดเที่ยวทีละล็อกทีละล็อกแล้วมันก็ให้น้ำมันก็เกิดมาเรื่อยคันมีน้ำเนาะ คันบ่มีน้ำก็สิได้ปีละเที่ยคือเก่าละอันบ่
น้ำใกล้เต็มถังแล้วน้ำผม
โอ้
ฝนตก
นี่ครับ
น้ำผมที่จ่อน้ำบาดาลอยู่ผมรอเบิ่งฝนนี่แหละแต่ฝน ตก
เพราะว่าอันที่จริงนี่เพิ่นต้องทยอยทยอยปลูกนี่แล้วปลูกพร้อมกันสองไร่รวดเลย แต่ว่าเริ่มหกเดือนก็เริ่มเอาไปปั้นน้ำได้แล้วเนาะแม่นบ่
ครับ
นี่แหละครับผู้ใดสนใจเป็นอ้อยคั้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนภูเขียวบ่ทันได้
เออ
มีหลายดอก
แถวนี้บ่ทันมีหลายดอกแล้วว่า ผู้ใดอยากกินก็ น้ำอ้อยปลอดสารพิษน้ำอ้อยอินทรีย์ก็ค่อยมาเบิ่งนำเราครับ มีความคืบหน้าจังใดก็
ค่าได้
สิมาสอบถามเราดอกว่าเราสิเฮ็ดตีเป็นโลโก้ยี่ห้ออีหยังแน่ หรือว่าเราเสียไปขายน้ำตลาดนัดก็ได้เนาะน่าแม่นบ่
ครับ
เอาครับนะว่าคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆจังซี่แหละครับ เบิ่งความคืบหน้าเบิ่งผลผลิตเรา เบิ่งราคา ต่อไร่ของเราสิดีซ้ำใดค่อยสิมาสอบถามเราไหมให้พี่น้องเบิ่งไหมเป็นอันว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ